ธรรมบทภาค 6 โลกวรรควรรณนาเรื่อง นางจิญจมาณวิกาข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภนางจิญจมาณวิกา ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า เอกธรรม มตีตัสสะเป็นต้น พวกเดียรถีริษยาพระพุทธศาสนา ความพิสดารว่าในปฐมกาลเมื่อสาวกของพระทศพลมีมากหาประมาณมิได้ เมื่อพวกเทวดาและมนุษย์หลั่งลงสู่อริยภูมิ เมื่อพระคุณสมุทัยของพระศาสดาแผ่ไปแล้วลาภสักการะเป็นอันมากเกิดขึ้นแล้ว พวกเดียรถีเป็นผู้เช่นกับแสงหิ่งห้อยในเวลาดวงอาทิตย์ขึ้น เป็นผู้เสื่อมลาภสักการะ พวกเดียรถีเหล่านั้นยืนในระหว่างถนน แม้ประกาศให้พวกมนุษย์รู้แจ้งอยู่อย่างนี้ว่า พระสมณโคดมเท่านั้นหรือเป็นพระพุทธเจ้า แม้พวกเราก็เป็นพระพุทธเจ้า ทานที่เขาให้แล้วแก่พระสมณโคดมนั้นเท่านั้นหรือมีผลมาก ทานที่เขาให้แล้วแม้แก่เราทั้งหลายก็มีผลมากเหมือนกัน ท่านทั้งหลายจงให้จงทำแก่เราทั้งหลายบ้าง ดังนี้แล้วไม่ได้ราบสกการะแล้วประชุมกันคิดในที่ลับว่า พวกเราพึงยังโทษให้เกิดขึ้นแก่พระสมณโคดมในระหว่างมนุษย์ทั้งหลาย พึงยังลาภสักการะให้ชิบหายโดยอุบายอะไรหนอแล การนั้นในกรุงสาวัตถีมีนางปริพาชิกาคนหนึ่งชื่อว่าจิญจมาณวิกา เป็นผู้ทรงรูปอันเลอโฉมถึงความเลิศด้วยความงามเสมอนางเทพอักษรฉะนั้น รัศมีย่อมเปล่งออกจากสิริละของนางนั้น นางจิญจมาณวิการับอาสาพวกเดรัจฉีลำดับนั้นพวกเดรัจฉีมีความรู้เฉียบแหลมคนหนึ่งกล่าวอย่างนี้ว่าเราทั้งหลายอาศัยนางจิญจมาณวิกาพึงยังโทษให้เกิดขึ้นแก่พระสมณโคดมยังลาภสักการะของเจอให้ชิบหายได้ เดรัจฉีเหล่านั้นรับรองว่าอุบายนี้มีอยู่ ต่อมานางจิญจมาณวิกานั้นไปสู่อารามของเดรัจฉีไหว้แล้วได้ยินอยู่พวกเดรัจฉีไม่พูดกับนาง นางจึงคิดว่าเรามีโทษอะไรหนอแล เมื่อพูดครั้งที่สามว่า พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายดิฉันไหว้ดังนี้แล้วจึงพูดว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายดิฉันมีโทษอะไรหนอแล เพราะเหตุอะไรท่านทั้งหลายจึงไม่พูดกับดิฉัน เดรัจฉีน้องหญิงเจ้าย่อมไม่ทราบซึ่งพระสมณโคดมผู้เบียดเบียนเราทั้งหลายเที่ยวทำเราทั้งหลายให้เสื่อมลาภสักการะหรือ นางจิญจาวิกาดิฉันไม่ทราบเจ้าค่ะก็ในเรื่องนี้ดิฉันควรทำอย่างไรเล่า เดรัจฉีน้องหญิงถ้าเจ้าปรารถนาความสุขแก่เราทั้งหลายไซ จงยังโทษให้เกิดขึ้นแก่สมณะโคดมแล้วอย่างลาภสักการะ ให้ชิบหายเพราะอาศัยตน นางกล่าวว่าดีละพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายข้อนี้จงเป็นภาระของดิฉันเอง ทั้งหลายอย่าคิดแล้วดังนี้แล้วหลีกไปห่มผ้ามีสีดุจแมลงค่อมทองมีของหอมและระเบียบดอกไม้เป็นต้นในมือมุ่งหน้าตรงพระเชตวันไปอยู่ ในสมัยเป็นที่ฟังธรรมกถาแห่งชาวชนเมืองสาวัตถีแล้วออกไปจากพระเชตวันตั้งแต่การนั้นเพราะความที่นางเป็นผู้ฉลาดในมายาของหญิง เมื่อผู้อื่นถามว่านางจะไปไหนในเวลานี้จึงกล่าวว่าประโยชน์อะไรของท่านทั้งหลายด้วยการที่เราไป พักอยู่ในเมืองของเดรัจฉีใน ที่ใกล้พระเชตวันเมื่อผู้เป็นอุบาสกออกจากพระนครแต่เช้าตรู่ด้วยหวังว่าจะถวายบังคมพระผู้มีพระภาคนางทำทีเหมือนอยู่ในพระเชตวันเข้าไปสู่พระนคร เมื่อคนผู้เป็นอุบาสกถามว่าท่านอยู่ณที่ไหนแล้วจึงกล่าวว่า ประโยชน์อะไรของท่านทั้งหลายด้วยการที่เราอยู่ โดยการล่วงไป1 เดือน2 เดือนเมื่อถูกถามจึงกล่าวว่าเราไปอยู่ในพระคันธกุฎีเดียวกับพระสมณโคดมในพระเชตวัน แล้วความสงสัยให้เกิดขึ้นแก่ปุถุชนทั้งหลายว่าข้อนั้นจริงหรือไม่หนอ โดยการล่วงไป 3-4 เดือนก็เอาท่อนผ้าพันท้องแสดงเพศของหญิงมีครรภ์ให้เหล่าชนอันธพาลถือเอาว่า ครรภ์บังเกิดขึ้นเพราะอาศัยสมณโคดมโดยการล่วงไป 8-9 เดือนผูกไม้คลมไว้ที่ท้องห่มผ้าทับข้างบนให้ทุบหลังมือและเท้าด้วยไม้ข้างโค แสดงอาการบวมขึ้นมีอินทรีย์บอบช้ำเมื่อพระศาสดาประทับนั่งแสดงธรรมบนธรรมาสน์ที่ประดับแล้วในเวลาเย็นไปสู่ธรรมสภายืนตรงพระพักตร์ของพระตถาคตแล้วกล่าวว่า มหาสมณะพระองค์ดีแต่แสดงธรรมแก่มหาชนเท่านั้น เสียงของพระองค์ไพเราะพระโอษฐ์ของพระองค์สนิท ส่วนหม่อมฉัน อาศัยพระองค์ได้เกิดมีการครบกำหนดแล้วพระองค์ไม่ทรงทราบเรือนที่คลอดของหม่อมฉันไม่ทรงทราบเครื่องครรภ์บริหารมีเนยใสและน้ำมันเป็นต้น เมื่อไม่ทรงทำเองก็ไม่ตรัสบอกพระเจ้าโกศลหรืออนาถบิณฑิกะหรือนางวิสาขามหาอุบาสิกาคนใดคนหนึ่ง แม้บรรดาอุปถากทั้งหลาย ท่านจงทำกิจที่ควรทำแก่นางจิญจมาณวิกานี้ พระองค์ทรงรู้แต่จะอภิรมย์เท่านั้น ไม่ทรงรู้การบริหารเป็นเหมือนพยายามจับก้อนคูดป่ามณฑลพระจันทร์ฉะนั้น ด่าพระตถาคตในท่ามกลางบริษัทแล้ว พระตถาคตทรงงดธรรมกถาแล้วเมื่อจะทรงบรรลือเยี่ยงอย่างสีหะจึงตรัสว่าน้องหญิง ความที่อันคำอันเจ้ากล่าวแล้วจะจริงหรือไม่ เราและเจ้าเท่านั้นย่อมรู้ นางจิญจมาณวิกาอย่างนั้นมหาสมณะข้อนั้นเกิดแล้วโดยความที่ท่านและหม่อมฉันทราบแล้ว เทพบุตรทำลายกลอุบายของนางจิญจมาณวิกา ขณะนั้นอาสนะของท้าวสักกะแสดงอาการร้อนท้าวเธอทรงใคร่ครวญอยู่ก็ทราบว่านางจิญจมาณวิกาย่อมด่าพระตถาคตด้วยคำไม่จริงแล้วทรงดำริว่าเราจะชำระเรื่องนี้ให้หมดจด จึงเสด็จมากับเทพบุตรสี่องค์เทพบุตรทั้งหลาย แปลงเป็นลูกหนูกัดเชือกที่ผูกท่อนไม้กลม ด้วยอันแทะทีเดียวเท่านั้น ลมพัดเวิกผ้าห่มขึ้นไม้กลมพัดตกลงบนหลังเท้าของนางจิญจมาณวิกานั้น ปลายเท้าทั้งสองข้างแตกแล้วมนุษย์ทั้งหลายก็พูดว่า แน่นางกาลกินี เจ้าด่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถมเสระลงบนศีรษะ มีมือถือก้อนดินและท่อนไม้ฉุดลากออกจากพระนคร นางจิญจมาณวิกาถูกแผ่นดินสูบ ครั้นในเวลานางล่วงคลองพระเนตรของพระตถาคตไป แผ่นดินใหญ่แยกแตกให้ช่องแล้วเปลวไฟตั้งขึ้นจากอเวจีนางจิญจมาณวิกาไปเกิดในอเวจีเป็นเหมือนห่มผ้ากำพลที่ ตระกูลให้ ราบสกการะของพวกอัญญะเดรัจฉีเสื่อมแล้วแต่กลับเจริญแก่พระทศพลโดยประมาณยิ่ง ในวันรุ่งขึ้นพวกภิกษุสนทนากันในธรรมสภาว่าผู้มีอายุทั้งหลายนางจิญจมาณวิกาด่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ควรทักษิณาอันเลิศผู้มีคุณอันยิ่งอย่างนี้ด้วยคำไม่จริงจึงถึงความพินาศใหญ่แล้วพระศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยถ้อยคำอะไรหนอ เมื่อภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าด้วยถ้อยคำชื่อนี้แล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายบัดนี้เท่านั้นหาไม่ได้ถึงในกาลก่อนนางจิญจมาณวิกานั่นก็ด่าเราด้วยคำไม่จริงถึงความพินาศแล้วเหมือนกันดังนี้แล้วจึงตรัสมหาปทุมชาดกในทวาทศนิบาตนี้ให้พิสดารว่า ผู้เป็นใหญ่ไม่เห็นโทษน้อยใหญ่ของผู้อื่นโดยประการทั้งปวงแล้วไม่ทันพิจารณาเห็นเองไม่พึงลงอาชญา พระโพธิสัตว์ถูกทิ้งในเหวแต่ไม่ตาย พระองค์ตรัสว่าได้ยินว่าในการนั้นนางจิญจมาณวิกานั้นเป็นผู้ร่วมสามีของพระมารดาของพระโพธิสัตว์ พระนามว่ามหาปทุมกุมารเป็นอัครมเหสีของพระราชาเชิญชวนพระมหาสัตว์ด้วยอสธรรมไม่ได้ความยินยอมของพระโพธิสัตว์นั้นแล้วทำประการแปลกในตนด้วยตนเอง แสดงอาการลวงว่าเป็นไข้จึงกราบทูลแด่พระราชาว่าพระราชโอรสของพระองค์ยังหม่อมฉันผู้ไม่ปรารถนาอยู่ให้ถึงประการแปลกนี้พระราชากลิ้วทิ้งพระมหาสัตว์ไปในเหวเป็นที่ทิ้งโจร ลำดับนั้นเทวดาผู้สิงอยู่ที่ท้องแห่งภูเขาหุบเขารับพระมหาสัตว์นั้นแล้วให้ประดิษฐานอยู่ในห้องพังพานของพญานาคพญานาคนำพระมหาสัตว์นั้นไปสู่ภพนาค ทรงรับรองด้วยราชสมบัติกึ่งหนึ่ง พระมหาสัตว์นั้นอยู่ในภพนาคนั้นสิ้นปีหนึ่งใกล้จะบวชจึงมาสู่หิมวันตะประเทศบวชแล้วให้ฌานและอภิญญาบังเกิดแล้ว พระโพธิสัตว์ถวายพระโอวาทแก่พระราชา ต่อมาพลานไพลผู้หนึ่งเห็นพระมหาสัตว์นั้นแล้วจึงกราบทูลแด่พระราชา พระราชาเสด็จไปสู่สำนักของมหาสัตว์นั้นแล้วมีปฏิสันถานอันพระมหาสัตว์ทำแล้วทรงทราบประพฤติเหตุนั้นทั้งหมดทรงเชื้อเชิญพระมหาสัตว์ด้วยสิริราชสมบัติ อันพระมหาสัตว์นั้นถวาย โอวาทว่า กิจด้วยราชสมบัติของหม่อมฉันไม่มีก็พระองค์จงอย่าให้ราชธรรม10ประการกำเริบทรงละการถึงอคติเสียแล้วเสวยราชสมบัติโดยธรรมเถิดดังนี้แล้วเสด็จลุกจากอาสนะ ทรงกันแสงเสด็จไปสู่พระนครจึงตรัสถามอมาตย์ทั้งหลายในระหว่างหนทางว่าเล่าถึงความพลัดพรากจากบุตรซึ่งสมบูรณ์ด้วยอาจาระอย่างนี้เพราะอาศัยใคร อมาตย์เพราะอาศัยพระมเหสีพระเจ้าข้าพระราชารับสั่งให้จับพระอัครมเหสีนั้นให้มีเท้าขึ้นแล้วทิ้งไปในเหวที่ทิ้งโจรเสด็จไปสู่พระนครเสวยราชสมบัติโดยธรรม มหาปทุมกุมารในการนั้นได้เป็นพระมหาสัตว์ หญิงร่วมสามีของมารดาได้เกิดเป็นนางจิญจมาณวิกา พระศาสดาครั้นทรงประกาศเนื้อความนี้แล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายก็ขึ้นชื่อว่าบาปกรรม อันบุคคลผู้ละคำสัตย์ซึ่งเป็นธรรมอย่างเอกแล้วตั้งอยู่ในมุสาวาทผู้มีปรโลกอันสละแล้วไม่พึงทำย่อมไม่มีดังนี้แล้วจึงตรัสพระคาถานี้ว่าบาปอันชนผู้ก้าวล่วงธรรมอย่างเอกเสียผู้มักพูดเท็จผู้มีปรโลกอันล่วงเลยเสียแล้วไม่พึงทำย่อมไม่มีแก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่าเอกธรรมังคือซึ่งคำสัตย์ บทว่ามุสาวาทิสะความว่าบรรดาคำพูด10 คำคำสัตย์แม้สักคำหนึ่งย่อมไม่มีแก่ผู้ใดอันผู้เห็นปานนี้ชื่อว่าผู้มักพูดเท็จบาทพระคาถาว่าวิตินนะปรโลกัสสะได้แก่ผู้มีปรโลกอันปล่อยเสียแล้วก็บุคคลเห็นปานนี้ย่อมไม่พบสมบัติสามอย่างเหล่านี้คือ มนุษย์สมบัติเทพสมบัตินิพพานสมบัติในอวสาน สองบทว่านัตติปาปังความว่าความสงสัยว่าบาปชื่อนี้อันบุคคลนั้นคือผู้เห็นปานนั้นไม่พึงทำดังนี้ย่อมไม่มี ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นดังนี้แล เรื่องนางจิญจมาณวิกาจบ